ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวปายจะมาเล่าประสบการณ์ ตอนนี้ปายติดโควิด แล้วก็ตอนนี้กำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม ก็คือเบื้องต้นเลยนะคะ ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นไปติดจากที่ไหนด้วยความที่ว่าตัวเองทำงานกู้ชีพ และถึงทีเนี้ย การที่เราไปรับผู้ป่วยเราอาจจะพลาดบ้าง ก็ได้เนาะ ถึงทีเนี้ย แรกๆเลยนะ อาการของปายก็คือ เหมือนจะเป็นหวัด แสบตรงเนี้ยค่ะ แสบที่โพรงจมูก แล้วก็มีอาการจามน้ำมูกไหลแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็คือมันไหลลงคอไหลออกจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอาการเจ็บคอ แต่ว่าไม่ถึงกับขั้นไอนะคะ แล้วพอ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจมูกไม่ได้กลิ่น ถึงทีเนี้ยปายก็เลยได้ไปทำการสวอปที่โรงพยาบาล และจากนั้นก็กลับมารอฟังผลที่บ้าน ก็ปรากฏว่าสวอปวันที่ 20 วันที่ 1 2 วันที่ 2 ตอนคืนผลออก บอกว่าติดเชื้อ แล้วก็วันที่ 23 นั้นก็ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมาให้ปายเข้ามารับการรักษา จากนั้นก็ มียานะคะ ยาก็คือยา ฟาวิพิลาเวีย ก็ทานจนครบกำหนด ก็จนถึงตอนเนี้ย ก็คือไม่มีอาการอะไรแล้ว เสียงเนี่ยปกติก็คือเวลาพูดเนี่ยจะอู้อี้ขึ้นจมูก แล้วก็เจ็บตรงที่โพรงจมูกเนี่ยค่ะ เจ็บแล้วก็แสบ คล้ายๆกับคนโพรงจมูกบาง แล้วก็ตอนนี้ปายก็ได้มาอยู่โรงพยาบาลสนาม ตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ ก็วันนี้วันที่ปายอัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่ 30 ก็คือประมาณสัก 10 วันได้แล้วนะคะ ในการตรวจเจอเชื้อ แล้วก็ กี่วันอะ 23 24 25 26 27 28 29 30 ก็ประมาณ 7-8 วันสำหรับการอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงอาทิตย์เนี้ย ก็คือมัวแต่ มานั่งกุ้มใจ ตอนแรกก็รู้ผลว่าตัวเองติดก็มีกุ้มใจบ้าง จิตตกบ้าง แล้วก็ ไม่ได้ไปกดถูกใจ ไม่ได้ไปกดคอมเมนต์ ไม่ได้เข้า YouTube ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะคะ ก็คือกลายเป็นคนวิตกไปเลยช่วงหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงเนาะ ถ้าปายออกจากโรงพยาบาลสนาม รักษาตัวเองดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวอาจจะกลับไป ตอบคอมเมนต์ อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนๆที่บ้านนะคะ ตอนนี้ ปายขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอพักผ่อน ก็ตอนนี้แค่ออกมาอัดคลิปนะเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้รู้ แล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การติดโควิดของตัวเอง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย รักษาตัวให้ดีระมัดระวังการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ